อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินานะคะ ตอนนี้จินาอยู่ที่ทะเลบ้านทอนนะคะ ดูบรรยากาศด้านหลังคือสวยงามมากเลยนะคะ มาถึงบ้านทอนแล้วนะคะ เขาจัดแบบสวยงามมาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อยู่ริมทะเล ทะเลก็สวยงามมากเลยนะคะทุกคน มีสวัสดีปีใหม่ยังติดอยู่ อ่า นก นกตัวใหญ่มากเลย โอ้ นกสวยๆอ่ะ แล้วว่านกสีสันมากเลย เรามาแวะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ แต่ชื่อร้านเตี๋ยวปลา มีสัญลักษณ์ที่จอดรถแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปลาด้วยนะคะทุกคน ส่วนร้านอยู่อีกด้านหนึ่งเขาจัด เขาจัดได้สวยน่ารักมากเลยนะคะ นี่คือหน้าร้าน เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันริมทะเลนะคะทุกคน ที่นี่ก็คือเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายอาหารทะเล มีอาหารอร่อยๆ มีให้ทาน มีให้เลือกทานได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว
No, daging. Daging, daging.
สั่งได้ เลย
Makan makan mi saja, tak makan lain.
สั่งก็สั่งลงในนี้นะคะ อยากได้อะไรก็สั่งไว้เลย เมนูเขาจะมีแบบให้สั่งได้สวยงามมากเลย เป็นเมนูสวยเลยอ่ะ มานั่งกินได้แบบชิลๆ ราคามิตรภาพนะคะ เป็นของสดๆ อืม มากินได้เลย ทุกอย่างน่ากินหมดเลย อาหารทะเลที่นู่นหายาก จบ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ
Taning,
อืม
Jadi
โอ้นี่จุกุนี่ dengan telur dengan ลูกชิ้น ก็ร้านของเขาจะมีเพิงอยู่ด้านนอกด้วยนะคะ เขาจะจัดร้านติดกับทะเลมากเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงาม แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่จีนาไปนั่งนั้นคือแบบโต๊ะเต็มมากเลย ตอนนี้คือผู้คนรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ มีชิงช้าด้วยให้นั่ง โห แต่ว่าต้นตะบองเพชรสวยนะคะทุกคน ให้เป็นมุมนั่งเล่นมุมเช็คอินนะคะ ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน ที่ริมหาดเป็นของชาวบ้านที่นี่นะคะ จะมี จะมีท่าเรือมีเรือเล็กๆที่ออกหาปลาอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวจินาจะให้ทุกคนได้เห็น เรือทะเลของชาวบ้านแถวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มตั้งเขาแล้ว เป็นมุมเช็คอินนะคะ แต่ว่าคือเขาสะท้อนแสง กลายเป็นว่าไม่ค่อยสวยนะคะ เวลาถ่ายรูปก็คือจะเช็คอินได้ตรงนี้เลย เริ่มตั้งเขาแล้วนะคะ ขอลาก่อนนะคะทุกคน เรารับประทานกันอิ่มแล้วก็ กลับบ้านกันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
แคบหมู
ดูดี มีสกุลมาก
โอ้โห ใช่ ลองแกะลองแกะ
นิดนึง กลับมาสามอาทิตย์แล้ว โหบรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิม คิดถึงคิดถึง